สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณุการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงที่ผมชี้นี้นะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้เป็นวันสุดท้ายของเดือนด้วยเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา ด้านของอิทธิพลของดวงโลกที่มีต่อราศีมีนและลัคนามีนนะครับ เป็นภาคต่อจาก อี พี แรกของพื้นดวงชะตาที่เราเคยพูดยาวๆนะครับ ก็อันนี้เรามา ดูกัน อันนี้เป็นกรอบอีกอันนึงนะครับ แต่ว่ายังไม่เข้าเนื้อหาเนาะ แต่ว่าสิ่งนี้สำคัญมาก เพราะเนื่องจากว่า คนราศีต่างๆเนี่ยนะครับ คือช่องอื่นเขาไม่มาเน้นย้ำเหมือนผมนะครับ แต่ช่องเราเนี่ยจำเป็นต้องเน้นย้ำตรงที่ว่าเราควรจะรู้ว่าตัวตนเป็นใคร มีที่มายังไง เป็นลักษณะยังไง เราต้องเจอ หมายถึงพบเจออะไรบ้างในชีวิตนี้ในชาตินี้นะครับ ว่าอะไรที่มาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวเรา เราควรจะรู้ไว้แล้วเราจะได้หาทาง เขาเรียกอะไรแบ่งรับแบ่งสู้ เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจตัวตนหรือทางออกอะไรเงี้ยครับ การแก้ไขปัญหาใดๆ อันเนี้ยเราก็จะ ได้เขาเรียกว่ามีข้อมูลไว้นะครับ เพื่อเป็นการที่แบบใช้ชีวิตในโลกใบเนี้ยให้ ดีขึ้นนะครับ สงบสุขมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย หรือให้มันได้ดั่งใจมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ ลดความ หลายของดวงชะตาลง ทุกอย่างเรารู้ไว้มันก็เหมือนกับรู้เขารู้เรา ลบรอยครั้งชนะรอยครั้งนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเรารู้ทุกอย่าง เกี่ยวกับตัวเรา เราย่อมจัดการมันได้ ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันเกิดความลับขึ้นเมื่อไหร่ที่เราไม่รู้จักตัวตนของเรา เราติด เอ๊ะ ตกลงเรายังไงกันแน่ เรายังไม่รู้ตัว เรายังไม่รู้ใจของเราเองเลย บางทีอ่ะ มันก็แก้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเราไม่รู้จักตัวเราดี มันก็อาจจะผิดพลาดได้นั่นเองเนาะ อันนี้เราก็มาทำความเข้าใจกันครับ โอเค อันดับแรกราศีมีนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตนุราศีมีนได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ พอดีตอนนี้ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับ ก็เมื่อคืนนี้เจอหนักมามากเลยจาก ข้างบ้านเขาเผาไฟเป็นชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะ เสร็จ โอ้ จะบ้าตาย โอเค ก็เลย ตื่นเช้ามาก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ แต่ก็โอเคยังมีลมพัดแรงๆ ก็ยังถือว่า อืม โอเคอยู่ แต่ว่ามัน มัน มันก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าโอเค พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ อิทธิพลของดวงโลกนะครับ สำหรับราศีมีนเนี่ยเป็นภพที่ สิบสอง นะครับ ของดวงโลก คืองี้ ดวงโลกกับดวงเมืองไทยเนี่ยตั้งอยู่ที่ราศี ลัคนาเมษลัคนาเมษนะครับแต่จริงดวงเมืองไทยเนี่ยตั้งอยู่ราศีสิงห์ครับอืมแต่ว่าลัคนาเนี่ยอยู่ที่เมษลัคนาดวงเมืองดวงเมืองแปลว่าอะไรดวงเมืองคือดวงกรุงเทพ ไม่ใช่ดวงต่างจังหวัดนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่ดวงประเทศทั้งหมดด้วยเพราะดวงประเทศทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ราศีสิงห์เป็นเป็นราศีนะครับมีไทยกับพม่านะครับสองประเทศที่เป็นราศีเดียวกันคือราศีสิงห์แต่ลัคนาเป็นดวงเมืองไทยอยู่ที่ลัคนาเมษนะครับให้ล้อไปกับดวงโลกนะครับเพราะว่า เราว่าเออดีที่สุดคิดดีแล้วแหละว่าให้มันเป็นไปตามดวงโลกนะครับโลกดีเราก็ดีไปด้วยโลกแย่เราก็แย่ไปตามโลกดังนั้นเนี่ยเราก็เลยว่าเอางั้นไปผูกไว้กับโลกแล้วกันนะครับก็เลยลัคนาเมษนั่นเองนะครับตามจริงต่างจังหวัดเขาจะมีดวงของตัวเขาเองด้วยนะอย่างผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะผมจะมีศาลหลักเมืองนะครับของประจำจังหวัดอยู่ดังนั้นเนี่ยเราควรจะไปกราบไหว้ให้เป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่ามันหมายถึงความมั่นคงนั่นเองเราควรไปกราบจังหวัดของเราบางคนอยู่นนท์อย่างเงี้ยถ้ามีถ้าจังหวัดนนท์มี เสาก็ต้องไปไหว้ไม่ใช่กรุงเทพนะครับเออคือคนละหลักกันแต่กรุงเทพเนี่ย ไปไหว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากแต่หมายถึงถ้าเรามีจังหวัดของเราเราเราขึ้นชื่อว่าทุกอย่างเป็นจังหวัด เราเขียนลงไปในลายลักษณ์อักษรทุกอย่างเป็นจังหวัดถ้ามันแยกออกมาก็ต้อง ไหว้แยกนะครับไม่ไม่เกี่ยวกันเนาะอ่ะเพราะว่าเราถูกคุ้มครองในหลักเมืองนะคนละที่กันนะครับไอ้ก็ตามความเชื่อเนาะก็ไม่เสียหลายอะไรถูกไหมเอออย่างน้อยเราก็ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะไปความเพื่อความสบายใจก็ได้นะครับโอเค ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แล้วแต่ครับเอาเป็นว่าแนะนำให้ไปเพราะผมไหว้ประจำนะครับ เพราะว่าหลักเมืองเสาหลักเมืองคือความมั่นคงหนักแน่นไงครับดังนั้นเราก็หนักแน่นมั่นคง ทุกอย่างจะหนักแน่นมั่นคงหมดเลยรวมทั้งทรัพย์สินด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ภพที่สิบสอง ผมไม่ต้องไล่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ งงแล้วเสียเวลาเอาเป็นว่าราศีมีนเป็นภพที่สิบสอง ในเมื่อตั้งลัคนาแล้วภพที่สิบสองของลัคนาจะเป็นภพวินาศนะครับเป็นภพเสียนะครับเป็นภพหนึ่งในสามภพเสียเรียกว่าทุสถานภพนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับทีนี้ถามว่าราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงโลกเนี่ยเป็นข้อเสียหรือเปล่า มันก็ตอบได้เลยว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเป็นทุกขลาภนะครับ วินาศจะเป็นทุกขลาภเสมอเพราะว่าเรา เรายังไม่ได้แยกไงว่าวินาศมันมีทั้งดีและวินาศมีทั้งร้ายนะครับแต่คนราศีมีนไม่ได้ไม่ได้บอกว่าดีหรือร้ายนะครับมันแค่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยทำสิ่งใดคุณก็จะได้รับผลสิ่งนั้นดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าจะดีจะร้ายแยกกันอ่าแยกกันแต่ละคนอยู่ที่บุพกรรมอยู่ที่การกระทำนะครับแต่เป็นภพวินาศมันเป็นแค่ทุกขลาภได้เท่านั้นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจทีนี้ภพวินาศเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงความกดดันนะครับอืมวินาศคือความกดดันหมายถึงสิ่งที่มันลับ ลวง พลางหมายความว่ามันไม่ชัดเจนวินาศคือความไม่ชัดเจนนะครับดังนั้นคนราศีมีนเนี่ยจะเป็นคนที่ มีความในใจมันเป็นราศีธาตุน้ำมันจะเกี่ยวข้องกับจิตใจซะส่วนใหญ่นะพวกธาตุน้ำเนี่ยนะครับมันจะมีกรกฎต้นน้ำ พิจิกกลางน้ำราศีมีนปลายธาตุน้ำนะครับเรียกว่าน้ำทะเล คือน้ำไหลมารวมกันลงสู่ที่ต่ำราศีมีนเป็นปลายน้ำก็คือเป็นบริเวณที่น้ำอยู่ต่ำที่สุดและก็ไหลมารวมกันเป็นทะเลอันเวิงว้างกว้างใหญ่นะครับราศีมีนจึงเป็นราศีที่ลึกซึ้งนะครับเป็นราศีที่คล้ายๆจะมีเซนส์นะครับคือราศีธาตุน้ำเนี่ยมีเซนส์อ่อนๆอยู่แล้วเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดหมายถึงจิตเนี่ยละเอียด จับทิศจับทางได้แล้วคนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีเดียวที่ลึกซึ้งนะครับเป็นราศีที่เขาเรียกว่าน้ำทะเลมันมันเวิงว้างไงมันก็เลยดูแบบ ทั้งน่ากลัวทั้งน่าค้นหาทั้งดูมีอะไรทั้งดูน่าสนใจคนเราเวลาเบื่อเบื่อเครียดก็จะชอบไปทะเลไปมองทะเลไม่รู้มองอะไรไม่มีอะไรในทะเลหรอกแต่มองไปแล้วมันก็มีภาพมีวาดขึ้นมาความฝันขึ้นมาถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยก็คือจินตนาการน่ะดังนั้นคนราศีมีนเนี่ยจะถูกปกครองด้วยสองดาวดาวแรกจะเป็นดาวพฤหัสในทางโหราศาสตร์ไทยเก่านะครับแต่ทางโหราศาสตร์ใหม่ของทางเอ่อ Western เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าเป็นดาวเนปจูนนะครับเนปจูนเนี่ยคือคนคนธนูจะเป็นพฤหัสเพียวแต่ของราศีมีนเนี่ยจะเป็นสองครับหมายถึงได้ทั้งพฤหัสและเนปจูนเนปจูนเป็นดาวบาปเคราะห์ครับแต่ว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ดังนั้นเนี่ย ของคนไทยเราเล็งเห็นว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่ ยึดมั่นถือมั่นแต่ก็ปล่อยวางได้จึงให้ของที่ราศีธนูและราศีมีนตามจริงมันจะมีเคล็ดลับบอกอยู่แต่ว่าผมขอไม่พูดตรงนั้นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะครับเอาเป็นว่า มันมีอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นของตะวันตกนะครับหรือ Western Astrology เนี่ยก็จะเป็น ดาวเนปจูนนะครับเนปจูนคือเทพแห่งสายน้ำเทพโพไซดอนนะครับก็คือปกครองท้องทะเลนั่นแหละพูดง่ายๆดังนั้นคนราศีมีนจึงเป็นคนมีความลับในใจเป็นคนที่ชอบฝันชอบฟุ้งชอบคือภาษาสมัยนี้เรียกว่ามโนครับแต่ว่าตามจริงมันหมายถึงการเพ้อฝันจินตนาการนะครับเป็นคนที่ รวบรวมเก่งหมายถึงเป็นนักจัดการบริหารเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันในดาวพฤหัสนะครับของดาวตนุรักษ์ค่อยว่ากันแต่อันนี้มันหมายถึงลักษณะนี้ก่อนแล้วคนราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่ มีความในใจเพราะว่าเป็นภพวินาศนี่แหละครับเป็นคนที่เดาใจยากหรือเป็นคนไม่ชอบเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองให้กับผู้อื่นคือราศีกรกฎกับราศีพิจิกจะปกป้องตัวเองหน่อยแต่ราศีมีนจะเฉยๆแต่มักจะมีความในใจไม่ไม่เปิดเผยตรงนั้นแค่นั้นแต่นอกนั้นตัวตนอะไรเปิดเผยหมดครับอืมก็ถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำที่เปิดเผยมากที่สุดแต่มีแค่ในใจเท่านั้นที่ไม่เปิดเผยนะครับ เอ่อคนจะคาดเดาจิตใจคนราศีมีนยากพูดอย่างหนึ่งแต่คิดอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นคนที่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในความคิดเพราะเป็นปลาสองตัวนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีด้วยนะครับเอาคร่าวๆก่อนทีนี้ภพวินาศเนี่ยมันหมายถึงต่างถิ่นแดนไกล นั้นคนราศีมีนเนี่ยมักจะไปได้ดีต่างถิ่นต่างประเทศนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเกิดมาเป็น ภพวินาศของดวงโลกคือไม่ถูกกับดวงเมืองไทยกับดวงโลกเนี่ยซ้อนเข้าไปสองดวงหมายถึงคุณได้ได้วินาศสองครั้งนะครับอ่าครั้งแรกคือดวงโลกอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเรายืนอยู่บนโลกใบนี้แต่ ดวงเมืองไทยก็ดันเป็นวินาศด้วยหมายความว่าคนราศีมีนเนี่ยจะได้รับความกดดันค่อนข้างมากถ้าอยู่ถิ่นเกิดนะครับโดยเฉพาะอยู่ในประเทศไทย แต่จังหวัดก็ต้องดูอีกทีหนึ่งบางคนได้จังหวัดที่ดาวมันไปตกเมษพอดีก็นั้นเป็นวินาศสามตัวไปเลยนะครับก็เลยทำสร้างความกดดันค่อนข้างสูงมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปก็ต้องไปให้ถูกด้วยไม่งั้นคุณก็จะกดดันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย ภพวินาศมันหมายถึงห่างไกลต่างถิ่นต่างประเทศก็คือไปแล้วไปแล้วเจริญไปแล้วดีเพราะว่ามันหมายถึงการแตกแยกนะครับราศีมีนเป็นราศีแตกแยกแต่แตกแยกหมายถึงความ แตกแยกไปในทางที่ดีหมายความว่าอย่างเช่น แต่งงานมีครอบครัวแยกออกจากกงสีออกไปเนี่ยก็คือการแตกแยกแต่แตกแยกไปในทางที่ดีนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดว่าแตกแยกนะครับแต่อาจารย์เขาพูดอย่างนี้เนาะก็หมายถึงว่ามันจะรวบรวมก่อนแล้วก็จะเป็นการแตกแยกทีหลังนะครับแต่แตกแยกอันนี้คือแตกแยกสาขาย่อยของแม่น้ำอ่ะอ่าก็คือเปรียบเทียบที่บอกว่าเป็นหลายสายมารวมกันปิงวังยมน่านมารวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละครับประมาณนั้นความหมายอ่ะนั่นแหละก็คือการแตกแยกสาขาออกไปของแม่น้ำนั่นเองนะครับ ก็ไปได้ดีต่างถิ่นก็ไปเลยนะครับใครใครที่ ต้องการหรือมีทุนทรัพย์หรืออย่างไรแต่คนที่ไปไม่ได้ก็ต่าง ต่างถิ่นก็ได้เพราะถ้าอยู่กรุงเทพก็จะกดดันกว่าเพื่อนเพราะว่ากรุงเทพเป็นดวงของลัคนาเมษไงอืมนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อน แต่ใครที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทนเอานะครับทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าคุณก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเองนะครับ คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเนี่ยมักจะยึดมั่นถือมั่นนะครับไม่ปล่อยวางง่ายๆแต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยอยู่ดีเพราะวินาศ คือคุณเป็นเป็นราศีวินาศยังไงคุณก็ต้องปล่อยวางอยู่ดีแต่อาจจะช้าอาจจะต้องคิดให้ได้คิดให้ตกก่อนอาจต้องใช้เวลาครับต้อง กำทุกข์กำสุขนั้นไประยะเวลายาวนานแล้วถึงจะปล่อยวางได้แต่ยังไงก็ปล่อยครับเพราะว่าโลกใบนี้เขาจะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่การตั้งอยู่มันถือว่ามีความสุข มีทั้งความทุกข์ กำทุกข์กำสุขมา มันมันก็เหมือนกับเป็นชีวิตนั่นแหละชีวิตเนี่ยไม่มีใครปล่อยวางได้ง่ายคือไม่มีใครอยากตายอ่ะพูดง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี่คือความจริงก็หมายความว่าสุดท้ายมันก็ต้องวางอยู่ดี ถึงวาระสุดท้ายก็ต้องวางนั่นแหละครับพุทธศาสนาก็สอนไว้เช่นนั้นความจริงก็เป็นฉันนั้นนั่นแหละครับโอเค อ่ะทีนี้ ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นปลาสองตัวก็จะลังเลเนาะสับสนวุ่นวายในความคิดนะครับไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำอะไรก็จะลังเลนิดนึงนะครับวาสนาจึงแกว่งนะครับเดี๋ยวจะเล่าอีกทีหนึ่งในคลิปตนุเนาะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ให้รู้ไว้ว่า เราอ่ะไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำอะไรก็จะมีการแกว่งทำให้ตั้งคือคือคนมีนเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือมี เขาเรียกอะไร มี รากฐานมาดีพูดง่ายๆราศีมีนเป็นราศีที่มีรากฐานมาดี คนราศีมีนเป็นราศีที่ เอ่อเขาเรียกว่ารากฐานดีแต่คนธนูไม่ใช่มันจะมีแบบนี้ข้างบนกับข้างล่างถ้าเป็นพฤหัสคือราศีมีนจะดีกว่าราศีธนูถ้าเป็นเมษเนี่ย จะดีกว่าพิจิก พฤษภจะดีกว่าตุลแล้วก็มิถุนจะดีกว่ากันมันจะเป็นอย่างนี้ครับเจ้าสองเจ้าเรือนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ราศีข้างบนจะจะค่อนข้างแบบมีรากฐานมาดีแต่ข้างล่างจะเป็นที่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยครับอืมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอ่าอย่างแบบนั้นทั้งหมดแต่หมายความว่าคนมีนเนี่ย คือธนูกับมีนเนี่ยจะเหมือนกันตรงที่ว่า มีทรัพย์สินมี ที่ที่อ่าฐาน เขาเรียกอะไรรากฐานอ่ารากฐานมาดีเหมือนกันแต่ว่า ตกตำแหน่งวาสนาเนี่ยคนมีนจะสบายกว่าคนธนูครับคนธนูต้องยากลำบากกว่าคนมีนนะครับก็อันนี้มันมันจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งบอกอยู่ว่าทำไมแต่เอาเป็นว่าขอไม่พูดตรงนี้แล้วกันนะครับแต่บอกได้แค่ว่า เอ่อ มันมันเป็นแบบนั้น เออจากสถิติแล้วก็จากที่เห็นจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ความจริงเราจะอ๋อเลยนะครับเอาเป็นว่าคนมีนเนี่ยสบายกว่าธนูแล้วกันเนาะก็ถือว่าเกิดมาเป็นมีนก็ดีนะครับแต่คนมีนระวังอย่างหนึ่งคือดาวประจำตัวดีๆก็คือหลอกง่ายโดนหลอกง่ายครับโดยเฉพาะคนดาวพฤหัสเด่นบางคนเนี่ยชอบชอบพฤหัสเด่นเนี่ยคือโหราศาสตร์นี่อวยจริงๆแต่ตามจริงเนี่ยบอกเลยนะจากสถิติเนี่ยคนพฤหัสเด่นเนี่ยดีเรื่องการเรียนการศึกษาแต่เป็นคนไม่ทันโลกเพราะว่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วนะครับแต่คนที่พฤหัสด้อยเนี่ยเขาจะเรียนรู้โลกนะครับเขาจะเข้าใจโลกเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีกฎเกณฑ์อะไรใดๆเท่าไหร่ดังนั้นผมยังเป็นคนหนึ่งที่ดาวพฤหัสบดีไม่เด่นดังนั้นผมจึงไม่เน้นกฎเกณฑ์ครับเป็นคนไม่ชอบกฎเกณฑ์คืออยู่ในกฎเกณฑ์ได้นะแต่คือชีวิตเนี้ยไม่เคยแตก กฎระเบียบเลยนะครับคือทุกอย่างอยู่ในกฎยิ่งตอนเด็กนี่ผมไม่เคยกระดิกออกมาจากแถวเลยแม้แต่นิดเดียวครับทุกอย่างอยู่ในแถวเป๊ะตรงเป๊ะเลยนะครับ คือเป็นเกิดมาพฤหัสไงก็เลยตรงมากแต่ว่า พฤหัสด้อยก็เลยกลายเป็นว่าแบ่งรับแบ่งสู้แต่ตอนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยพฤหัสไม่เด่นขนาดคือพฤหัสเด่นขึ้นแต่ว่ามัน เอ่อไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าพฤหัสเป็นนิดมันก็เลยทำให้ตัวเราอาจจะแบบไม่ได้ยึด ยึดกรอบตรงนั้นมากเกินไปก็เลยทำให้เราอาจจะแบบ เอ่อซิกแซกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เราไม่ได้เห็นแก่คุณธรรมขนาดนั้นทำให้เราไม่ได้ เอ่อโดนหลอกหรือใช้ แค่ไหนคุณธรรมที่จะมาค้ำเราได้ขนาดนั้นแต่ตามจริงก็รู้สึกนะครับแต่บางทีก็ต้องตัดใจเพราะว่าเราจะโดนเสียเปรียบเสมออันเนี้ยเราคือเราก็โดนมันนักต่อนักเหมือนกันแหละครับแต่ว่าไม่ได้เรื่องใหญ่เท่านั้นเองไม่ถึงกับเดือดร้อนมากมายอะไรขนาดนั้นอย่างน้อยมันเดือดร้อนใจถึงไม่ได้เดือดร้อนเรื่องทรัพย์สินเงินทองแต่หลายคนเนี่ยมีนเนี่ยมักจะโดนโดนทั้งจิตใจทั้งการเงินบางคนโดนทั้งคู่เลยนะครับ เข็ดแล้วไม่จำเนี่ยพวกเนี้ยนะครับคือก็บอกประจำแล้วก็เจอประจำนะคนมีนเนี่ยนะครับยังไงก็ระมัดระวังตัวกันด้วยเนาะเพราะเราคือเป้าสายตาของคนมิจฉาชีพ ประมาณนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ